เนี่ย สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับพี่อ้วนครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเสวนากันที่บ้าน
ที่หอศิลป์ศิลราชบ้านทองครับ
หอศิลป์ชินราชบานทอง
ของอาจารย์ไพฑูรย์ศรีหามไพครับ
ว่ากันว่าเราจะมาคุยกันที่นี่สามเดือนครั้ง
อ่าครับผม
คร่าวๆนะครับแต่สำหรับคนที่อยู่ภาคอีสาน
ครับ
ในวันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์สุเทพครับ
ก็ในวันที่เก้ามีนาคม
วันอาทิตย์ที่เก้ามีนาคม
เก้ามีนาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ
ครับ
ก็จะมีการเสวนา มีการออกใบเซอร์ การส่องพระนะครับ ซึ่งคณะเทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ
ครับ
ร่วมกับสมาคมพระเครื่องไทยจีนนะครับ สมาคมวิชาชีพเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับก็มีกิจกรรมร่วมกันของสมาคม
ครับ ครับ
ครับ ก็จะมีสมาคมพระเครื่องไทยจีน ซึ่งก็จะมี ผมอาจารย์สุเทพโพธิ์มั่น อาจารย์สนั่นพันอุโมงค์
ครับ
แล้วก็รัชธรนาคฟ้าทิพย์
ครับ
ไปไปร่วมในงานครั้งนี้ครับ กิจกรรมของงานก็จะมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องพระเครื่องสมเด็จนะครับ อาจจะเป็นพระสมเด็จกุบางพรม พระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จเกศโย ครบทั้งสามวัดนะครับ
อาจารย์ดูนู่น <laughs>
กิจแล้วจากนั้นจากการบรรยายให้ความรู้แล้วก็จะมีกิจกรรมการตรวจสอบพระเครื่องนะครับ ทั้ง สามสี่วัดดังกล่าวที่ที่ที่กล่าวมาแล้วนะครับ พร้อมกับออกใบรับประกันให้หลังจากที่ดูพระผ่านไปสัก
โดยโดยโดยสมาคมอาจารย์
โดยสมาคมครับ เราจะออกใบรับประกันให้เป็นองค์ๆไปเลยครับ
ใบรับรอง
ใบรับรองครับ
เป็นองค์องค์ใบละเท่าไหร่ครับอาจารย์ ในงาน
ใบละเพียงสองร้อยบาท
ไปออกก่อนนะครับหลังจากงานนะครับโดนห้าร้อยหรือพันหนึ่งแน่นอน
อันนี้ถือว่าเป็น
<laughs> การเปิดตัว
การเปิดตัวเป็นงานการกุศล
ครับ
ครับผม แล้วก็นอกจากนั้นนอกจากพระสมเด็จทั้งสามวัดนี้แล้วก็จะมีพระชุดเบญจภาคีด้วย
ครับ
และพระครูนาดูซึ่งเป็นพระท้องถิ่นด้วย
ใครใครใครมีพระกุนาดูนะครับในภาคอีสาน
ครับ
ในโดยเฉพาะสารคามเนี่ย
ครับ
พระพระกุนาดูในมุมของอาจารย์นี้เราผ่านการทดสอบทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ครับ
ทีนี้นอกจากนั้นนอกจากเราจะบรรยาย ส่องกล้องออกใบเซอร์ส่องพระออกใบเซอร์หรือใบรับประกันแล้วเราก็จะมีการนำพระของท่านนั้นมาส่องด้วยกล้องผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศด้วยกล้องกำลังขยายสองสองสองกล้องด้วยกันก็คือกล้องที่ท่าน
เห็นพิมพ์ทั้งองค์
ดูเห็นพิมพ์ทั้งองค์กับ
เห็นเนื้อ
เห็นเนื้อพันถึงพันหกร้อยเอ็กซ์ นะครับกิจกรรมนี้ก็เชิญชวนผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ทางมหาสารคามและภาคอีสาน
ครับ มหาสารคามอุบลขอนแก่น
ถ้าได้ ครับถ้าได้ครับถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วก็เชิญชวนนะครับ
ร้อยเอ็ด งานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้านี่ไม่มี
สมาคม ไม่มีครับ
แต่มีค่าใช้จ่ายในการส่งพระเข้าเข้าส่อง
ครับครับผม
นี่ครับหอประชุมอะไรนะอาจารย์
ที่ที่หอประชุมของคณะ
เทคโนโลยี
เทคโนโลยีสารสนเทศชั้นห้า
ชั้นห้า
ชั้นห้าของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับผม
ครับ ห้องห้องใหญ่ไหมอาจารย์รับคนได้กี่คน
ห้องประชุมใหญ่ครับคนได้เยอะ
ห้องประชุมใหญ่นะครับ คือนานๆความรู้จะเดินทางไปถึงที่สารคามทีนะครับ
ครับ
อาจารย์อ้วนที่อีสานเขาเล่นสมเด็จกันเยอะไหมหรือสมเด็จมีบานตะไทย
สมเด็จนะฮะในการศึกษาพระเครื่องสมเด็จเนี่ยซึ่งเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องนะครับ มีการศึกษาและก็เล่นหากันทั่วประเทศครับ ในมุมของการจัดสร้างพระสมเด็จเนี่ยนะครับ บันทึกหลาย ๆตำราก็คือมีการสร้างจำนวนมากนะครับ ไม่ได้มีน้อยว่าสร้างที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือของอาวัดกรุบางขุนพรหมซึ่งบันทึกไว้เลยว่าสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามพระธรรมขันธ์รวมถึงวัดเกศชโยก็มีการบันทึกว่าอยากจะสร้างให้ครบสามพระธรรมขันธ์นะครับ ซึ่งเป็นที่บันทึกไว้ชัดเจนแต่ด้วยการสร้างระยะเวลาต่างๆ ก็สร้างไม่ถึงครับ เท่าที่รู้ก็อ่านเจอหลายตำราก็คือสร้างได้สองพระธรรมขันธ์
ใครใครอยู่ ใครอยู่บนนะครับ ไปดูพิพิธภัณฑ์พระสมเด็จที่วัดสุปัตนะครับ กลางเมือง อันนี้เก็บมาตั้งแต่สมัยรสามรสี่รห้าบานตะไทยเป็นผู้เป็นพิพิธภัณฑ์พระสมเด็จมีสมเด็จบานประตู
ครับ
ที่ที่อื่นมีแค่สมเด็จหน้าต่างหรือเป็นแผ่นๆเฉยๆที่นั่นมีสมเด็จบานประตู
ครับ
แล้วก็พระพุทธรูปไม้สูง สามสี่ เมตรนะครับ ไม้ไม้ไม้มะขามอ่าไม้มะม่วง แล้วก็ถ้าอยู่กาฬสินธุ์ก็ไปที่วัดภูข้าว อันนั้นพระสมเด็จสายวัง
เออกำลังจะบอกว่ายังมีอีกวัดหนึ่งที่น่าจะไปดูคือวัดนี้แหละ
วันเนี้ย อ่ะวันนี้อาจารย์ไปไหนเคยไปยัง
ผมได้ได้อ่านแต่แต่ข้อมูลความรู้
ครับ
ว่าพระอ่าพระสมเด็จเนี่ยก็อยู่ที่วัดภูข้าวกาฬสินธุ์นี่เยอะแต่เรายังไม่ได้ไปอาจจะไปครั้งนี้แหละที่ไปจะ
ผมไปมาแล้วอาจารย์
อ่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหเขาคือที่อื่นเนี่ยเขาสร้างอาคารก่อน แล้วก็เอาสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ ทีนี้เขาออกแบบอาคารเพื่อเป็นพิพิธภัณฑ์เลย เป็นพิพิธภัณฑ์พระสมเด็จสายสายวังนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เนื้อดินดิบๆเลยเนี่ยที่นี่นะครับ เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ปรามาสว่าพระสมเด็จว่า นี้อาจารย์ไปไปด้วยเดี๋ยวผมจะได้ตามไปไปส่งเสริมอีกเที่ยวหนึ่ง
ครับ อยากจะฟังท่าน เลขาสมาคม อาจจะมีข้อคิดเห็นในงานนี้สักนิดหนึ่งครับเชิญครับท่าน
อ่ะ เลขาสมาคมไปด้วยไหมครับ
ไปครับ
โอเค
ท่านสนั่นพานุวงศ์ครับ
ครับ
ครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับ ที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงกับสารคาม ในวันที่เก้าขอเชิญทุกท่านครับ ไปศึกษาเรื่องพระ แล้วก็ไปเรื่องถ้าใครมีพระที่จะเอามาให้ ออกใบรับรองก็ขอเชิญนะครับ ในวันที่เก้ามีนาคมครับผม
ใบรับรองของสมาคมนี้อินเตอร์นะครับคนจีน อาจารย์อ๋อลืมถามเลยอาจารย์ทำลืมถามเลยสมาคมนี้คือหมายถึงชื่อสมาคมไทยจีน ร่วมมือกับใครหรือเป็นจีนยังไง
ก็เป็นเป็นของสมาคมพระเครื่องไทยจีนเท่านั้น
อ่า
เป็นผู้ออก
คนในส่วนจีนของจีนนี่เป็นใคร
จริงก็คือเป็นคณะกรรมการที่อยู่ในในสมาคม
เป็นคนจีนเหรอ
ครับ
เป็นคนจีนที่เราเคยออกทริปไปแล้วครั้งหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
ยิ่งยศแซ่หลี่ไง
ยิ่งยศแซ่หลี
ครับซึ่งเขาก็มีดีลกับทางจีนแผ่นดินใหญ่ สิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวัน
อ่า
มาเลเซีย
ใบรับรองนี้จะเป็นใบรับรองที่ถ้าใครไปพระเอาพระไปจีนไปมาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวันนะครับ มาที่สมาคมนี้ตอนนี้ที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
ตอนนี้เราตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะพัฒนา คณะกรรมการ
ครับ
แล้วก็จะมีการย้ายสำนักงานของสมาคมมาที่ลำปางครับ
มาที่ลำปาง
พระอาจารย์สุเทพ
บาอาจารย์สุเทพ
ครับ
ใครจะมาออกใบรับรองมาที่บาอาจารย์สุเทพ
ใช่ครับ
อีกหน่อยที่นะครับในงานนี้ออกแค่สองร้อยนะครับ
เฉพาะในงานนี้นะฮะ
ถ้าหลังจากงานแล้วนะครับมาตรฐานทั่วไปห้าร้อย คือคือเป็นใบรับรองที่ไปต่างประเทศได้ เนี่ยนะครับก็พี่อ้วนก็จะไปด้วยนะครับก็จะไปให้ความรู้เรื่องพระอาจารย์สุเทพเทคโนโลยีสำคัญต่อการตรวจสอบพระขนาดไหนครับทุกวันนี้
ก็ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ
อ่า
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนี้ก็สนับสนุนส่งเสริมให้กับ สมาคมของเราให้นำเทคโนโลยีเช่นกล้องส่องนะครับการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ทางอายุไม่ว่าจะเป็น
ครับ อ่า
ทางด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆการตรวจดูมวลสารอะไรนะครับ
ครับ
ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเพื่อสารสนเทศสื่อสารให้บุคคลที่ที่สนใจพระสมเด็จได้ได้เข้าใจมากขึ้นได้เห็นพระมากขึ้นได้เห็นพระในมุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นผิวไม่ว่าจะเป็นมวลสารได้มากได้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็เมื่อเมื่อเมื่อศึกษาถึงโดยผ่านกระบวนการทางเทคโนโลยีนี้แล้วก็จะเกิดความมั่นใจจะเกิดความเข้าอกเข้าใจในพระที่ท่านถือครองอยู่มากยิ่งขึ้น
เข้าใจมากยิ่งขึ้น อาจารย์ครับ มางานวันนี้เนี่ยผมคิดว่าจะมีคนหนุ่มๆมา แต่คนมางานวันนี้หกสิบขึ้นแสดงว่าคนหกสิบก็ยอมรับเทคโนโลยี
ใช่ครับ
อ่า นี่นะครับ
ก็ขอ ขออนุญาตนะครับ ก็ทางภาคอีสานนะครับ อุดรขอนแก่น อุบลนะครับ ร้อยเอ็ด สารคาม กาฬสินธุ์ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่อยากศึกษาพระเครื่องในแนววิทยาศาสตร์ แล้วก็มีพระเครื่องครอบครองอยู่อยากอยากรู้ว่าพระของท่านแท้ถึงยุคหรือเปล่าก็ เชิญร่วมงานนะครับ วันที่ เก้า มีนาคมที่ราชภัฏ มหาสารคามนะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับผม
พระสายวังขึ้นไปทางสุรินทร์ ไปทาง โคราช
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ไม่น้อยนะครับ
เออ
แล้วก็หลายๆคนเก็บได้ราคาองค์หลักร้อยอยู่
ครับอยาก อยากฝากนำเรียนผู้ที่ถือครองพระสมเด็จกรุพระธาตุพนมด้วยนะครับ
ครับ อ่า
เชิญในงานนี้เลยครับ เชิญในงานนี้
ก็มีคำตอบให้ทุกทุกคำถาม ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ขอบคุณพี่อ้วนครับขอบคุณ
ครับผมครับสวัสดี
ครับ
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 ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ